มอไซค์มาเมื่อวาน ปกติหนูก็ไม่ได้มามอไซค์เนาะ และหนูก็ไปจอดถามเอาผ้าร้านหนึ่งบังเอิญเห็นเขาเดินอยู่พอดี
ครับ
คือหนูเห็นเขาบ่อยแล้วหนูก็ตามเขาบ่อยแต่เขาจะหนีหนู
เออ
แล้วเมื่อวานหนูก็เลยเดินไปถาม อาจารย์อาจารย์เจอแล้วหนูก็ถามหน่อย หนูก็อัดคลิปลง TikTok เหมือนที่ว่า
อ่า
แต่ตอนบางช่วงที่หนูเอาไม่ทันเขาบอก โอ้ยอาตมาอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วรปภก็ไม่ไล่ตำรวจก็ไม่จับพกปัดมาเพราะเนี่ยจะได้ไม่ต้องให้ใครสงสัยมาถามอยู่
อืม
หนูถามที่จริงคำว่าพระหนูไม่รู้หรอกนะใช่หรือไม่ใช่แต่ต้องบิณฑบาตแค่พอฉันถูกไหมคะ และป่าเนี้ยสมควรกับวัดไหมคะทำไมหนูเจอบ่อย
ใช่
บางบางบางช่วงนะคะ หลายหลายคนอะหลายรูปอะหกเจ็ดรูปอะแต่คนนี้จะอยู่ตลอดเลยหนูเห็นตลอดคือ
อืม
Facebook ที่หนูให้พี่ให้ดูไปเนาะหกมกราเจอทำไมยังอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่าใช่
พูดจาพูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เห็นเราเป็นพระ
ครับ ไม่ต้องไปพูดอะไรมาก วันนี้ผมไม่ใช่มาอะไรไว้แล้วใช่ไหมว่าให้ท่านออกจากนอกพื้นที่ไป ใช่ไหม
ใช่ครับยอมรับคำนี้
อ่าใช่แล้วท่านทำไมต้องดื้อรั้นอ่ะ อันนั้นเราไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้นเรื่อง
ก็ ครับไม่ผมไปไปไม่ได้ครับผมครับมีภาระแค่นั้นแหละครับผม
เพราะ ท่านบวชที่ไหน
ผมครับไปได้หมดครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมก็เกินแล้วครับผมพรรษาสิบเอ็ดแล้วครับผมจุดนี้นี่ครับผมอุโบสถวัดเกาะนี่ครับแต่ว่าแต่ว่าช่วงโควิดไม่ได้ไปครับผม
ไหนเรื่อยฮะ เคยไปไหมครับวัดเกาะมีไหม
ครับผม
วัดเกาะเนี่ย
เคยไปไหมครับ
ครับ ครับ
อืม อืม
เคยเคยไปอยู่พระอาจารย์
ไปครับผมไปลงครับมีแค่ช่วงโควิดเนี่ยครับผมที่ไม่ได้ไปพ่อแม่ผมอยู่วังน้ำเขียวนี่ครับผม
นั่นก็ต้องอยู่ที่นั่น อยู่ที่วังน้ำเขียว ไม่ใช่ว่าท่านจะมาบิณฑบาตแล้วส่งเงินไปส่งเงินไปครับเนี่ยตอนนี้เจ้าเจ้าหน้าเบอร์ฝ่ายนิกายท่าน
อยู่แบบ คือสังคมสงฆ์เราคือสังฆกรรมนะอาจารย์ เขาจะหนึ่งไม่ลงโบสถ์ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ขอแต่บิณฑบาตได้ปัจจัยหรือเงินทองไป แล้วก็อย่างที่สามเนี่ย คือเขาอ้างว่าเขาต้องเลี้ยงพ่อแม่หรือว่าอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างทีนี้ก็ถามว่าถ้าไม่ให้อยู่ในอรัญทำไง ผมบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่ผมอยู่ในอรัญผมไปอยู่คลองหาด ผมก็ขับรถจากคลองหาดมาบิณฑบาตที่นี่อยู่ดี
อืมก็เหมือนเดิมอีก
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเตือนครั้งที่สามตรงนี้เราก็จะดูว่าถ้าคุณจะมีพฤติกรรมเป็นฆราวาสอย่างนั้น ไม่สังกัดอะไรเลย เราก็จะทำสองอย่างนะอาจารย์ คือแจ้งไปที่ลพบุรี ว่ายังเอาเขาอยู่ไหม ถ้าเอาก็มีหนังสือมา แล้วก็ให้ยืนมาหนังสือที่สำนักงานอาจารย์ แล้วก็มายืนยันว่าให้เขากลับที่ลพบุรี